Picking โดยใช้ปิ๊กนะครับผมกับการตีคอร์ดสลับกันนั่นเอง สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา ทู เค Music ครับผม อยู่กับช่วงมือใหม่ควรรู้อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับมากับสาระดีๆอีกเช่นเคยนะครับผมก่อนที่ทุกท่านจะไปพบกับสาระวันนี้นะครับผมฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับผมกับอีกรายการหนึ่งของช่องเรานะครับนั่นก็คือ ทู เค Podcast นั่นเองนะครับช่องรายการที่จะนำสาระความรู้ดีๆ มามอบให้ทุกท่านมากมายเลยนะครับเกี่ยวกับกีตาร์เกี่ยวกับดนตรีเยอะแยะเลยนะครับผมอีกหนึ่งช่องทางครับนั่นก็คือนี่เลยนะครับเป็น คิว อาร์ Code นะฮะอยากให้ทุกท่านสแกนกันเข้ามาเยอะๆแล้วกันนะครับผมเป็น Open Chat Line Open Chat นะครับผมให้ทุกท่านเนี่ยมาสอบถามปัญหาเกี่ยวกับกีตาร์เกี่ยวกับ เครื่องดนตรีอุปกรณ์ดนตรีหรือเรื่องดนตรีเพียวๆก็ได้หรือจะเป็นซื้อขายก็ได้นะครับผมมาพี่ครับอยากได้ปิ๊กอยากได้ capo tuner อยากซื้อกีตาร์เลยก็ได้นะครับผมเข้ามากันเยอะๆแล้วกันใน Line Open Chat นะครับผมนะฮะอ่ะวันนี้นะครับผมเนื้อหาที่เราเอามาฝากกันนั่นก็คือวันนี้จะมีความยากขึ้นมาเล็กน้อยนะครับผมแต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากกันเกินไปนะครับผมนั่นก็คือการ picking โดยใช้ปิ๊กนะครับผมกับการตีคอร์ดสลับกันนั่นเองนะครับผมเอ๊ะสลับยังไงเป็นแบบไหนเดี๋ยวมาเจาะลึกกันวันนี้นะครับผมไม่ยากไม่ยากนะฮะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆอีกเช่นเคยนะครับผมอ่ะผมยกตัวอย่างนะครับผมการเล่นในแบบนี้นะครับผมโดยใช้ห้องเพลง ซี ซี นะครับผมหรือก็คือหนึ่งห้องเพลงมีสี่จังหวะนั่นเองนะครับผมอาศัยง่ายๆคือหลักการนะครับผมเราจะเล่นผมจะเล่นมันในคีย์ C ละกันง่ายๆเลยนะครับผมมีคอร์ด C นะครับผมคอร์ด A minor คอร์ด F แล้วก็คอร์ด G นะครับง่ายๆเลยเอาแบบง่ายๆเลยนะครับพื้นฐานเลยนะครับเพื่อที่จะหยิบไปใช้กันได้ง่ายๆนะครับผมเนื่องจากว่าเวลาเราเล่น picking เนี่ยเราจะต้องดีด root ของมันนะครับก่อนนะครับ root ก็คือตัวที่เป็นสายเบสของคอร์ดนั้นๆนะครับผมอย่างคอร์ด C ก็จะอยู่ที่สายห้านะครับผมคอร์ด A minor ก็จะอยู่ที่สายห้าเช่นกันนะครับคอร์ด F เนี่ยผมจับในรูปแบบนี้นะครับหรือบางคนก็จับในรูปแบบนี้นะฮะคอร์ด F นี่ก็จะอยู่ที่สายหกนะครับแล้วก็คอร์ด G root ก็อยู่ที่สายหกเช่นกันนะครับผมนะฮะทีนี้ผมจะแนะนำวิธีการเล่นฝั่งมือขวาก่อนสักเล็กน้อยนะครับผมนั่นก็คือการเล่นหนึ่งคอร์ดในหนึ่งคอร์ดเนี่ยเราจะเล่นสี่จังหวะใช่ไหมครับเราจะแบ่งซอยมาลงมาคือสองจังหวะแรกเราจะเล่น picking นะครับเราจะเล่น picking อ่านี่แบบง่ายๆเลยนะครับผมอธิบายง่ายๆเป็น ผมจะดีดมาลงไปเนี่ยสามครั้ง นะครับผม แล้วก็ตีคอร์ดหนึ่งที สองจังหวะนะครับ ดีด picking สามครั้งเนี่ยมันจะเป็นมันจะอยู่ในสองจังหวะแรก แล้วเราก็ตีคอร์ดมาลงไปให้มันเป็นอีกสองจังหวะที่เหลือนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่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  อ่าแล้วก็จบการฝึกไปนะครับผมลองดูช้าๆอีกหนึ่งทีเดี๋ยวผมเล่นแบบช้าๆให้ดูเลยนะครับช้ามากๆเลยอ่ะมาย้ำอีกกันอีกหนึ่งครั้งนะครับผม อย่างละสองจังหวะนะพร้อมนะครับสาม สี่ หนึ่ง สอง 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 สาม สี่ จบแบบฝึกหัดนะครับผมอ่า อาจจะมีบางท่านอาจมีบางท่านนะครับผมที่คิดว่าพี่ครับมันเร็ว มันยังเร็วอยู่ ยากยังมันยังยากเกินไปผมมีให้ง่ายกว่านั้นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผม เมื่อกี้ที่ผมแนะนำเนี่ยคือการเล่นอย่างละสองจังหวะใช่ไหมแบ่งห้องทีนี้เราเล่นอย่างละสี่จังหวะไปเลยครับ ง่ายๆเลยนะครับ เป็นแบบนี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ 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 นั่นก็คือหนึ่งคอร์ดเนี่ยเราเล่นเป็นสองชุดอย่างละสี่จังหวะนั่นเองตอน picking เราก็ picking สี่จังหวะ จังหวะที่เราดีดเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับผมส่วนเราจะดีดเส้นไหนก่อนเส้นไหนหลังเนี่ยอันนี้ผมไม่ติดนะแล้วแต่เพื่อนๆเลยเพียงแต่อยากให้เส้นโน้ตแรกเนี่ยดีดที่ root ของแต่ละคอร์ดก่อน นะครับผมส่วนถ้าทุกท่านอยากให้มันเป็นแบบไหนตายตัวหรือ พี่ครับเป็นแบบตายตัวเลยได้ไหมเนี่ยลองสอบถามกันเข้ามาได้ลองคอมเมนต์เข้ามาถามได้เพื่อผมจะแบ่งแบบฝึกหัดให้เพื่อนๆได้เอาไปฝึกซ้อมกัน นะครับอ่ะวันนี้เราอิงแบบแรกกันก่อนนะเล่นให้ดูอีกสักหนึ่งรอบก่อนละกันนะครับผมก่อนที่จะจากกันไปนะครับผมกับคอนเทนต์วันนี้เนาะโอเคพร้อมนะครับ สาม สี่ หนึ่ง สอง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  สาม สี่ แล้วก็จบนั่นเองนะครับผมอ่ะนี่ก็คือการ picking บวกการตีคอร์ดผสมกันนั่นเองนะครับผมยังมีอีกมากมายเลยนะครับในการฝึกซ้อมเนี่ยมันจะเป็นแบบ อีกเพียบเลยนะครับผมฝึกกันจนต่อเนื่องเนี่ยก็อาจจะไปถึงจุดที่ยากกว่านี้ได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยสนุกสนุกกันในการฝึกซ้อมนะครับผมอ่ะหวังว่าคลิปนี้ก็จะมีเป็นความรู้ให้ทุกท่านไม่มากก็น้อยกันแล้วกันนะครับฝากไว้อีกรายการหนึ่งของเรานะครับผมทิ้งท้ายนะฮะนั่นก็คือช่อง อ่า นั่นก็คือรายการ ทู เค Podcast นั่นเองนะครับผมแล้วก็ช่องทางการติดต่อพวกเรานะครับใน ไลน์ Open Chat นะฮะขึ้น คิว อาร์ Code ให้ตรงนี้นะครับเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมในทุกๆเรื่องเลยอย่าเพิ่งยืมตังกันแล้วกันนะครับขอย้ำนะครับผมนะฮะอ่ะวันนี้ก็หวังว่าทุกท่านจะได้ความรู้ไปแล้วกันนะครับผมเล่นดนตรีให้มีความสุขนะครับวันนี้พวกเรา ทู เค Music ลาไปก่อนสวัสดีครับ